ทราบเรื่อง feedback ว่าเป็นไงบ้างที่เราไปดูกันงั้นเริ่มต้นจากพี่พลก่อนเลย
หนังเรื่องนี้รู้สึกว่าครบรสมากๆครับ มีทั้งความสนุก ความเศร้าเสียงหัวเราะมาเต็มมากครับ
คือเราอะรู้จักบาสสนิทกับบาสมานมนานและเราไม่เคยเห็นบาสในเวอร์ชันนี้เลย
เทคนิคการถ่ายภาพนะครับชอบเป็นพิเศษเลยเพราะเป็น handheld นะฮะแล้วก็ฉากต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบชอบครับประทับใจมากครับ
วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรอบสื่อของบอกโลกให้รู้ว่า
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบนะ ผมชอบหลาย ๆ อย่างมากเลย ภาพรวมคือแบบดีหมดทุกอย่าง ชอบเคมีระหว่างเพิร์ธบาสนะ
รู้สึกตื่นเต้นครับ นี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมแล้วก็พี่เฟิร์สด้วย จริงๆกำหนดฉายคือปีที่แล้วด้วยสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆ ก็คือเลื่อนมาจนถึงปีนี้นะครับ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่ามา support บาสแล้วก็เพื่อนๆในสังกัดดีใจครับดีใจที่ได้เห็นแบบเพื่อนๆแบบโชว์ศักยภาพในการแสดง
มีซีนไหนที่อยากให้ทุกคนตั้งตารอดูไหมคะ
ชอบสำหรับผมเป็นซีนที่บนสะพานแบบว่าสู้กัน
ผมชอบซีนอาม่าครับผมอาม่านี่คือสุดจริง
แน่อยู่แล้วผมชอบซีนคุณตำรวจเนี่ยเพราะว่าโหคุณตำรวจนี่แบบเท่เหลือเกินนะครับเอาเป็นว่าฝากติดตามคุณตำรวจแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องผมนะครับ
อยากทราบเรื่อง feedback ว่าเป็นไงบ้างที่เราไปดูกันงั้นเริ่มต้นจากพี่พลก่อนเลย
หนังเรื่องนี้รู้สึกว่าครบรสมากๆครับ มีทั้งความสนุก ความเศร้าเสียงหัวเราะมาเต็มมากครับ
ผมชอบการวางองค์ประกอบภาพ แต่ละซีนเนี่ยโอ้โหแบบว่าสีสันหรือหาสถานที่ในการถ่ายทำเนี่ยรู้สึกว่า location สวยมากๆเลยครับ
ผมชอบเกี่ยวกับจังหวะการเล่นมุกของอาม่าจังหวะอาม่าคือดีมากไง
ผมชอบ mood and tone ของเรื่องนี้ครับผม เพราะว่าดูสีแล้วมันแบบดูลึกลับดู bad มากครับผมชอบมาก
ก็วัยรุ่นสมัยนี้เขาใจร้อนนะจริงๆครับผมจริงๆก็ชอบ mood and tone ของภาพนะครับ
ความรู้สึกแรกคือบาสเล่นเก่งมาก คือเราอะรู้จักบาสสนิทกับบาสมานมนาน และเราไม่เคยเห็นบาสในเวอร์ชันนี้เลย เวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่แบบแมนเท่ แล้วก็แบบดราม่าที่แบบมีความเป็นผู้ชายสูงมาก บาสถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก ผมรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ในตัวเพื่อนมาก เราชอบซีนอาม่ามากมาขโมยซีนได้แบบน่ารักมาก เรารู้สึกว่าอาม่ามีความเป็นสาววายมาก
ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับ คือเล่นเองด้วยแล้วก็แสดงเองด้วยแล้วก็ดูเองด้วยก็ตื่นเต้น เพราะว่ารอบนี้ก็เป็นรอบที่ 3 แล้วเหมือนกันครับผม
ก็รู้สึกดีใจที่เห็นคุณแบบมันก็พัฒนาขึ้นเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเห็นความตั้งใจของคุณอะไรเงี้ย
อีกซีนหนึ่งชอบมากๆก็คือฉากสุดท้ายที่ตอนที่พี่เน็ตอยู่จะ spoil หรือเปล่าเนาะ
นัดก็ชอบเป็นซีนเดียวกับนิวเลยครับ ก็เป็นซีนก่อนสุดท้ายของเรื่องดีกว่าครับ แต่ว่าไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นยังไง
เทคนิคการถ่ายภาพนะครับชอบเป็นพิเศษเลยเพราะเป็น handheld นะฮะแล้วก็ฉากต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบชอบครับประทับใจมากครับ
ถ้าชอบที่สุดเลยเป็นมันกำลังสื่อถึงว่าเอ้ยถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเราสามารถแทนเขาได้เลยนะอันนี้คือสิ่งที่สัมผัสได้ที่แบบเนียนเล่นออกมาได้ดีมากๆครับ
เป็นซีนของอาม่าครับตอนแรกไม่คาดคิดว่าจะมีซีนแบบนั้นตอนแรกคิดว่าน่าเป็นซีนที่แบบเปิดฉากมาก็คือแบบซัดกันเลยแบบโหด
ชอบซีนที่
ต่อยกันบนสะพานลอยครับแบบทั้งเอฟเฟกต์ฝนตกแบบมุมกล้องแบบสวยครับ
ถ้าซีนที่ชอบที่สุดของผมนี่น่าจะเป็นซีนกินโจ๊กนะฮะเราเชื่อจริงๆอะว่าเออกำลังร้อนอยู่แล้วแบบว่าอยากกินปาท่องโก๋จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับ 27 มกรานี้นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ ฝากด้วยครับ
เฮ้ยไทย ถ้ากูฆ่าคนตายอ่ะ มึงยังจะคบกูเป็นเพื่อนอยู่ปะวะ